สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากคลิปเมื่อกี้แล้วนะคะ นี่ยังเป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะสอนถึงการส่งอีเมลผ่านทางโทรศัพท์มือถือระบบ Android นะคะใครที่ไม่ได้ใช้ iPhone ก็จะเป็นระบบประมาณนี้นะ ที่ครูโมกำลังใช้อยู่นี้ก็เป็นของหัวเว่ยนะคะ ไม่ยากเช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนได้ลองส่งอีเมลหาครูโมกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ ให้นักเรียนเข้า Google Chrome นะคะ เข้าไปค่ะ มีบางคนนั้นบอกว่า อ๋อ หนูสมัครเรียบร้อยแล้ว นี่ หนูโหลดแอป Gmail ไว้แล้วนะคะ ที่เป็นรูปตัว M สีนี่นะ อันนี้เข้าได้ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้โหลดนะคะ เข้า Google Chrome ค่ะ ถ้านักเรียนยังไม่ได้ออกจากอีเมลคราวที่แล้วนะ คือสมัครทิ้งไว้เลยนะคะ ก็จะมีอีเมลค้างอยู่นะคะ ให้นักเรียนเข้า Google แบบนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า Gmail ก็ได้ค่ะ Gmail หมายถึงว่าเราจะเข้าไปในอีเมลนั่นเอง ถูกนะคะ ถึงจะเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่น่ากลัวนะ เพราะว่าใช้ไม่ยากค่ะ รอสักครู่นะคะเนื่องจากเมลนี้นะคะ เป็นเมลที่เพิ่งสร้างมาใหม่นะคะ ก็จะไม่มีข้อมูลอะไรเยอะแยะเมื่อกี้นะคะครูโมเนี่ยลองส่งการบ้านหาตัวเองดูนะ นี่เห็นไหมคะ ผลปรากฏว่าครูโมก็ได้รับอีเมลก็คือข้อความนี้ค่ะ ส่งการบ้านครูโม นี่เห็นไหมคะ นี่เราก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ เข้าไปเช็คดูได้ค่ะมีข้อความว่าสวัสดีค่ะ เด็กหญิงใจดีมาเร็วฉันขอบคุณค่ะ แล้วก็มีรูปภาพแนบมาให้ด้วย ก็จิ้มเข้าไปดูค่ะ ดาวน์โหลดเดี๋ยวขออนุญาตดาวน์โหลดอันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรสงสัยครูโมจะดาวน์โหลดอย่างอื่นคาไว้นะคะ โทษทีค่ะครูโมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเมื่อกี้นะคะสมมติว่าเราเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วจะส่งอีเมลหาครูโมนะ ให้นักเรียนดูที่รูปดินสอค่ะ ที่เป็นพื้นสีแดงนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ผมบอกว่าเราจะเขียนอีเมลใหม่ถึงใครคะ ถึงครูโมนะ วันนี้ส่งการบ้านก็คือส่งหาครูโมค่ะ ครูโมมีอีเมลชื่อว่า krumoadc2021 นะคะ ใช้ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะ พิมพ์เล็กๆทั้งหมดเลย แล้วก็ @gmail.com แล้วเราจะส่งหาเพื่อนคนอื่นด้วยก็ได้นะคะ โดยการกดปุ่มบวกแบบนี้ ก็จะพิมพ์อีเมลอันต่อไปได้ โอเคนะ อันนี้ครูโมขอส่งให้ตัวเองคนเดียวพอนะคะ ตรงที่เป็นคำว่าสำเนารับ อันนั้นไม่ต้องใช้นะคะลูก ไปข้ามไปที่คำว่าเรื่องค่ะ ชื่ออีเมลค่ะ นะคะวันนี้ใช้ชื่อว่า ส่งการบ้าน ครูโม นะคะ นี่คือแค่ชื่อเรื่องนะ ส่วนเนื้อหาข้างล่าง นี่ พิมพ์ข้างล่างนี่ค่ะ สวัสดี ค่ะ แล้วก็แนะนำตัวเองนะคะ เด็กหญิง คนนี้เขาเป็นเด็กชายบ้างเนาะ สวัสดีครับดอจุดชอจุด โอ้พิมพ์หมดเลยดอจุดชอจุด เด็กชายกวิน ปิ่นโต ครูโมตั้งเองแล้วกัน ชั้นป.3/6 เลขที่ เป็นเด็กเพิ่งย้ายมาใหม่ค่ะ เด็กทิพย์นะคะ <laughs> เลขที่ 40 โอเคค่ะ สุดท้ายปิดท้ายด้วยคำว่าขอบคุณครับ โอเคค่ะ นี่นะคะ ถ้าส่งข้อความแค่นี้ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะส่งรูปภาพอะไรมาให้ครูโมนะ ภาพ กำลังกินไอติม หรือภาพครอบครัว หรือภาพทำการบ้าน หรือภาพการบ้านนะคะ ส่งมาให้ครูโมดูได้นะคะ ก็แค่จิ้มตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปคลิปนะคะ คลิปหนีบกระดาษค่ะ นี่ค่ะจึ๊บเข้าไป ให้เลือกระหว่างแนบไฟล์กับวาดลายเส้นนะคะ เดี๋ยวขอเป็นแนบไฟล์รูปภาพแล้วกันไปที่นี่ค่ะ ก็จะเรียกหาไฟล์ต่างๆค่ะครูโมจะส่งรูปนี้ให้ดูแล้วกัน นี่ครูโมในเครื่องมีรูปภาพเพียบเลย นี่นะคะ นี่การกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะ โอเคนะ นี่ที่จริงมันแนบได้หลายภาพนะคะลูก จะแนบเพิ่มก็ได้ก็แค่จิ้มลงไปที่คลิปนะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการรูปนี้เราก็กดกากบาททิ้งก็ได้เช่นกัน สมมติว่าเราส่งแค่นี้แหละ นะคะ เช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยว่าถูกต้องสมบูรณ์นะคะ แล้วก็กดปุ่มส่งค่ะ จึ๊บ รอสักแป๊บ เสร็จแล้ว ส่งแล้ว เห็นไหมคะ แค่นี้เองก็เป็นอันว่าเสร็จ จบเรียบร้อยค่ะ อย่าลืมส่งการบ้านให้ครูโมดูบ้างนะ